สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับน้องเปียนะคะ เกษตรตำบลท่ากระดาน สำนักงานเกษตรอำเภอสนามชัยเขตจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ วันนี้นะคะ น้องเปียจะพาทุกท่านมาที่แปลงรวมผักปลอดภัยหมู่ 20 บ้านหนองกระทิงตำบลท่ากระดานอำเภอสนามชัยเขตจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ เดี๋ยวเราไปหาผู้รู้กันดีกว่านะคะว่าความเป็นมาของ เกษตรแปลงรวมเนี่ยมันเกิดขึ้นได้อย่างไรนะคะ เดี๋ยวตามน้องเปียมาเลยค่ะ ค่ะช่วงนี้นะคะเราก็ได้มาพบกับผู้ช่วย หมู่บ้านหนองกระทิงหมู่ที่ 20 ของเรานะคะ เดี๋ยวก่อนอื่นที่จะพูดคุยถึงเรื่องความเป็นมาของแปลงผักจะรบกวนผู้ช่วยช่วยแนะนำตัวหน่อยนะคะ ว่าผู้ช่วยชื่ออะไรนะคะ
ครับสวัสดีครับ ผมผู้ช่วยนิรันดร์พลศักดิ์เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 20 บ้านหนองกระทิงครับ
ค่ะ ผู้ช่วยนิรันดร์นะคะ เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ 20 บ้านหนองกระทิงนะคะ เราจะมาพูดถึงความเป็นมานะคะ ของแปลงรวมตรงเนี้ยค่ะว่ามันมีประวัติความเป็นมายังไงคะ รบกวนผู้ช่วยช่วยบอกหน่อยได้ไหมคะว่าที่มาที่ไปของแปลงเนี้ยค่ะ ตั้งแต่เริ่มต้นมันเริ่มมาจากจุดไหนแล้วทำยังไงจนถึงปัจจุบันเนี้ยค่ะ
ครับ แรกเริ่มเลยที่แปลงนี้เป็นที่รกร้างนะครับ เป็นที่ที่เขาเคยปลูกยูคามาก่อนนะครับ ทีนี้ สืบเนื่องมาจากวันที่ 26 นะครับ พระองค์พาได้เสด็จมาที่หมู่บ้านหนองกระทิงนะครับ ทางสสนนะครับ ทีมงานสสนก็เลยได้มาสำรวจหมู่บ้านนะครับ พื้นที่ต่างๆ ก็เลยมาเจอพื้นที่ตรงนี้นะครับ กับพร้อมกับผู้นำหมู่บ้านนะครับ ก็เลย คิดสร้างโครงการขึ้นมาให้เกษตรกรรวมกลุ่มนะครับ ให้คนอยู่กับช้างครับ เพื่อที่จะสร้างอาชีพเสริมนะครับ ให้กับเกษตรกรชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบจากช้างป่าครับ
แล้วแปลงรวมตรงนี้นะคะ มีพื้นที่ทั้งหมดกี่ไร่นะคะ ผู้ช่วย
มีพื้นที่ทั้งหมด 17 ไร่ครับ
17 ไร่ มีสมาชิกทั้งหมดกี่คนคะ
ก็มีสมาชิกทั้งหมด 35 ครัวเรือนนะครับ ที่มาทำเกษตรแปลงรวมอยู่ที่นี่ครับ
ค่ะ คือในแต่ละแปลงก็ทุกคนเขา แบ่งสรรปันส่วนกันยังไงคะ ในพื้นที่ 17 ไร่ 35 คน
คือเราทำการประชาคมให้ เกษตรกรเข้ามามีส่วนร่วมนะครับ ก็ แบ่งให้คนละ2งานครับ
คนละสองงาน แต่ละแปลงก็จะปลูกไม่เหมือนกันใช่ไหมคะ ปลูกผักไม่เหมือนกัน
ครับผม
ผู้ช่วยคะแล้วแปลงรวมของเราตรงเนี้ยมีหน่วยงานไหนที่เข้ามาให้การสนับสนุนบ้างคะผู้ช่วย
ครับก็มีหลายหน่วยงานนะครับ ก็อย่างเช่นก็มีทางเกษตรอำเภอนะครับ แล้วก็สวพนะครับ จากลาดกระทิง แล้วก็ ของพัฒนาชุมชนนะครับ พร้อมกับทางศูนย์เขาหินซ้อนนะครับ มาดูแลนะครับ
ค่ะ ให้การสนับสนุนดูแลเรื่องอะไรบ้างคะผู้ช่วย
ก็ทางพัฒนาชุมชนก็สนับสนุนเม็ดพันธุ์มานะครับ แล้วก็ทางเกษตรอำเภอก็จะมาให้ความรู้ เกี่ยวกับโรคพืชต่างๆ แล้วก็ เข้ามาดูแลเรื่อยครับ ทางเกษตรอำเภอ ทางเขาหินซ้อนก็จะเป็นพวก ปุ๋ยหมักครับ สนับสนุนปุ๋ยหมัก
ปุ๋ยหมัก ค่ะ เดี๋ยวรบกวนพาผู้ช่วยพาเดินดูแต่ละแปลงได้ไหมคะว่าแต่ละแปลงเขาปลูกอะไรกันบ้างนะคะ
ครับครับ ได้เลยครับเชิญเลยครับ
ค่ะเดี๋ยวช่วงต่อไปเราไปชมแปลงกันนะคะ ว่าในแต่ละแปลงของแต่ละคนเนี่ยเขาปลูกอะไรกันบ้างค่ะ เดี๋ยวตามมาชมกันเลยค่ะ
ครับเชิญครับ ครับนี่เป็นหนึ่งในสมาชิกของเกษตรแปลงรวมบ้านหนองกระทิงนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะพี่เปิ้ลค่ะ หนูมาจากสำนักงานเกษตรอำเภอสนามชัยเขตนะคะ วันนี้นะคะจะมาพูดคุยกับพี่เปิ้ลค่ะว่าการที่พี่เปิ้ลได้เข้ามาเป็นหนึ่งในสมาชิกของเกษตรแปลงรวมตรงเนี้ยพี่เปิ้ลรู้สึกยังไงบ้างคะ
รู้สึกดีใจค่ะ เพราะว่ามีรายได้เสริมไปช่วยค่ากับข้าว ค่าลูกไปโรงเรียน แล้วก็ใช้จ่ายอื่นๆด้วยค่ะ
ค่ะ แล้วแปลงของพี่เปิ้ลนี่ปลูกอะไรบ้างคะพี่
มีพริกหยวก พริกชี้ฟ้า มะเขือ แล้วก็คะน้า กวางตุ้ง ข้าวโพด ถั่วฝักยาวค่ะ
ตอนนี้เริ่มเก็บผลผลิตได้หรือยังคะ
ก็เริ่มทยอยออกค่ะ มีพ่อค้าแม่ค้ามาซื้อบ้าง
ส่วนใหญ่เป็นพ่อค้าแม่ค้าในชุมชนหรือว่าในตลาดหรือยังไงคะพี่
ก็มีทั้งในตลาดมาแล้วก็ในชุมชนมา แล้วก็ซื้อกินกันเองมั่งค่ะ
ค่ะ ก็พอจุนเจือในครอบครัวได้เนาะ
ค่ะ
ลดค่าใช้จ่ายได้ในระดับหนึ่งใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่เปิ้ลมากเลยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณ ผู้ช่วยนิรันดร์มากๆเลยนะคะ ที่ได้ให้ความรู้นะคะ ก็ อยากให้ผู้ช่วยช่วยประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับแปลงหน่อยค่ะ อย่างเช่น การซื้อผักนะคะ เราสามารถสั่งซื้อทางไหนได้บ้างนะคะ มีเบอร์โทรติดต่อหรือว่า มีการจัดจำหน่ายผ่านช่องทางไหนบ้างค่ะ รบกวนผู้ช่วยแนะนำแปลงหน่อยค่ะ
ครับผมครับ ก็ตอนนี้นะครับผักของเราก็มีเริ่มมีจำหน่ายแล้วนะครับ ก็ ถ้าหากท่านใดนะครับ สนใจอยากจะ เข้ามาร่วมชมที่แปลงก็สามารถเดินทางมาได้นะครับ แปลงของเราจะตั้งอยู่ที่หมู่บ้านหนองกระทิงนะครับตำบลท่ากระดานอำเภอสนามชัยเขตจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ก็ตอนนี้ก็มีบางอำเภอนะครับ ก็มาดู มาซื้อกันหลายหลายเจ้าแล้วนะครับ ก็ถ้าท่านใดสนใจนะครับ อยากจะโทรติดต่อก็โทรมาได้นะครับ เบอร์ 086 นะครับ 1139631 นะครับ ทางเกษตรแปลงรวมสมาชิกทั้งหมดยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ
ค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องลาทุกท่านไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย ตามน้องเปียมาดูกันเลยนะคะว่า
มาอีกบ่
เอาไหมเอาไหม เดี๋ยว ให้ผู้ช่วยพูดไหม
บ่ต้องดอกเว้าหลายเทื่อแล้ว
บ่ได้มันต้องติดต่อกันเอาให้ผู้ชายบอกไหม
ว่าจังไดอีก
กันนี่หนึ่งเป็นหนึ่ง
อ๋อ